ศิษย์พี่หญิงช่วยฉันด้วย
救你！
ช่วยเธอเธอตายแล้ว
你死，一切都属于我了。
ทุกอย่างเป็นของฉันแล้ว ช่วยฉันด้วย เธอยังมีลมหายใจ รีบช่วยคนด้วย น้องสาวตัวน้อย รีบตื่นเถอะ องค์ชายท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหม เอาผ้าเช็ดหน้ามา
好神仙哥哥，你是天生的神仙吗？
หม้อที่หล่อมาก คุณเป็นเทพบนสวนหรือเปล่า อุ๊ยน้องสาวตัวน้อย ปากของเธอนี่หวานจริงๆ เหมือนทาน้ำผึ้งเลย ไม่เสียแรงที่องค์ชายช่วยเธอ
神仙，
หม้อเทพ
是你救了我。
คือคุณช่วยฉันไว้
谢谢神仙哥哥救了岁岁的命。
ขอบคุณหม้อเทพ ช่วยชีวิตซุยซุยไว้
师傅说
อาจารย์บอกว่าตอบแทนบุญคุณแม้เพียงน้ำหยดเดียวด้วยน้ำพุ
滴水之恩，用什么来着？
ตอบแทนอะไรนะ
想起来了，
นึกออกแล้ว
永结同心。
ครองรักกันชั่วนิรันดร์
神仙哥哥，
หม้อเทพ
我和你永结同心。
ฉันอยากครองรักกับคุณชั่วนิรันดร์ องค์ชายเด็กๆไม่เข้าใจ ไม่ใช่ว่ามีคนมาหยาบคายกับคุณ คุณอย่าโกรธนะ
神仙哥哥，
หม้อเทพ เป็นอะไรไป
怎么了？
ไม่มีอะไร คุณอาศัยอยู่ที่ไหน ฉันจะส่งคนไปส่งคุณกลับ
我家住在山上的道观
บ้านของฉันอยู่ที่วัดบนเขา
呀，师傅还等着我去救他呢。
อาจารย์ยังรอให้ฉันไปช่วยเขาอยู่เลย หนูน้อยขาเจ็บมาก เท้าของเธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม
神仙哥哥，
พี่ชายเทพบุตร
你能把师
เธอช่วยส่งซุยซุยกลับไปได้ไหม
傅会很感谢你的。
ซุยซุยจะขอบคุณเธอมาก หน้าขัน องค์ชายฉินหวาง นั่นคือสถานะที่สูงส่งเพียงใด เฮรอฉันด้วย นั่นคือจี้หยกของซุยซุย ตอนนี้เป็นของฉันแล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันเป็นคุณหนูของตระกูลเจิ้นเป่ย เอากลับมา มาแล้ว สาวน้อย ขอถามหน่อยที่นี่คือเซียนชิงกวนใช่ไหม ใช่แล้ว จี้หยกของเธอมาจากไหน อาจารย์ของฉันบอกว่าเขาพกมันตอนที่ฉันมีจี้หยกนี้อยู่บนตัว น่าจะเป็นของที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้ฉัน หนิงเอ๋อ พ่อในที่สุดก็หานายเจอแล้ว ซุยซุยทุกอย่างของเธอเป็นของฉัน คุณคือพ่อของฉันใช่ไหม ใช่แล้ว พ่อหานายมานานถึง5 ปี ฟ้าดินไม่ทอดทิ้งคนมีใจ ในที่สุดก็ทำให้ฉันหานายเจอ หนิงเอ๋อไปกันเถอะ พ่อจะพานายกลับบ้าน น่าประหลาดจริงๆ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้พบองค์ชาย ที่มีความอดทนขนาดนี้ ก็ใช่น่าสิ องค์ชายของเรา แต่เขาเป็นที่รู้จักว่าเข้ากับคนอื่นยาก ไม่คิดเลย สาวน้อยคนนี้กลับทำให้องค์ชายทำถึงขนาดนี้ได้ องค์ชายพักสักหน่อยเถอะ ใช่แล้ว เราเดินมาได้หนึ่งชั่วยามแล้ว ให้ฉันทำเถอะ พี่ชายเทพบุตร คุณเหนื่อยไหม วางฉันลงเถอะ ฉันเดินเองได้ ไม่เหนื่อยเดินต่อเถอะ พี่ชายเทพบุตร ถึงแม้ภายนอกจะดูเย็นชา แต่เขาเป็นคนดีมากนะ ให้ฉันช่วยคุณเถอะ ทำไมถึงไม่เหนื่อยแล้ว องค์ชายรอเราหน่อยนะ ก็คือที่นี่แหละ ที่นี่คือที่ที่ฉันอาศัยอยู่ อาจารย์ อาจารย์ คุณเป็นอะไรไปอาจารย์ อาจารย์ไม่ช่วยอะไรเลย ไม่สามารถรักษาเครื่องประดับของคุณได้ ไม่สามารถไปได้ ท่านนี้เป็นคนมีฐานะ ซุยซุยฝากพวกคุณด้วยนะ อาจารย์ตื่นเถอะ ฉันมาถึงจิหลิงจือแล้ว คุณกินแค่คำเดียวก็พอ อาจารย์เปิดปากหน่อยสิ
你张张嘴呀！
อาจารย์กินเถอะ
你吃啊！
อาจารย์เปิดปากหน่อยสิ
你张张嘴呀！
หมดลมแล้ว อาจารย์จะไม่ตาย
我不会死的，
เขาบอกว่าเขาคือเทพบุตรแก่
是老神仙，
เทพบุตรจะไม่ตาย
不会死的。
แม่ แม่ตื่นเถอะ แม่ลืมตาขึ้นมามองฉันหน่อย แม่มองฉันหน่อยสิ แม่ตื่นเถอะ ซุยซุย อาจารย์ของเธอไม่ได้ตาย เขาได้บรรลุเป็นเทพ ไปสวรรค์เพื่อมีความสุขแล้ว เป็นอะไรไป ใช่แล้วสาวน้อย อาจารย์ของเธอกำลังมีความสุขอยู่บนสวรรค์ อาจารย์ ซุยซุยจะดูแลตัวเองได้ดี เธอจงมีความสุขบนสวรรค์นะ
开心啊！
องค์ชาย ตอนนี้เราจะทำอย่างไรดี ในวัดไม่มีใครแล้ว เด็กคนนี้โดดเดี่ยว และไม่มีใครพึ่งพา ทิ้งไว้คนเดียว กลัวว่า พาเธอกลับวัง ฝากคนสองคนเฝ้าวัด มีข่าวอะไรไหม แจ้งฉันทันที ผู้หญิง เธอดูสิใครกลับมา หนิงเอ๋อ หนิงเอ๋อของฉัน แม่ในที่สุดก็หาตัวเธอเจอแล้ว อวิลีมาพบกับน้องสาวของเธอ พ่อ เธอหาคนผิดหรือเปล่า
找错人了。
พูดอะไรนะ เธอคือน้องสาวของเธอ แต่ฉันจำได้ว่าน้องสาวมีตา เหมือนดาวบนท้องฟ้า ใหญ่ดำและสว่าง
又黑又亮，
แต่ทำไมตาของเธอถึงเล็กจัง
怎么那么小啊？
ฉันว่ามันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่
是有点不太像。
จะเป็นไปได้ไหมว่าฉันเข้าใจผิดจริงๆ โอ้ เป็นไปไม่ได้ เธอมีจี้หยกที่เราทิ้งไว้ ถ้าไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใคร ไม่น่าเลย ทำไมถึงมองแค่ครั้งเดียวก็รู้ว่าฉันปลอม ไม่ได้ฉันยากลำบากมาที่จวน ห้ามให้ใครรู้เด็ดขาด พี่ชายไม่จำฉันได้เหรอ
不认得我了吗？
ห้ามพูดแบบนี้กับน้องสาว น้องสาวโตขึ้นแล้ว ผู้หญิงเปลี่ยนแปลงได้เมื่อโตขึ้น จะเหมือนตอนเด็กได้ยังไง เหมือนกันแป๊ะเลย แต่จริงๆมันไม่เหมือนเลย ยังกล้าพูดอีก ไปคิดทบทวนที่มุมผนัง โดยไม่มีอนุญาตจากฉัน ห้ามออกมา เข้าใจแล้วพ่อ หนิงเอ๋อ อย่าโกรธพี่ชาย พี่ชายแค่ไม่ได้เจอเธอนานเกินไป แค่รู้สึกแปลกๆเท่านั้น หนิงเอ๋อเข้าใจ ผู้หญิง ของขวัญที่เตรียมให้หนิงเอ๋อล่ะ รีบให้เธอเถอะ หนิงเอ๋อ นี่คือของขวัญที่แม่เตรียมให้เธอ หิวแล้วใช่ไหม ฉันให้คนใช้เตรียมอาหารให้เธอแล้ว ชาติที่แล้ว ซุยซุยถูกเรียกกลับมาเมื่อไหร่ ก็เป็นเครื่องประดับทองเงินอีกแล้ว ก็เป็นอาหารอร่อยอีกแล้ว ทำไมถึงเป็นตาฉัน แค่ปิ่นปักผมเก่าชิ้นเดียวก็ส่งฉันไปแล้ว ผู้หญิงโหคนนี้ไม่รู้จักทำตัวเลย หนิงเอ๋อเธอเป็นอะไรไป ไม่ชอบเหรอ แม่หนิงเอ๋อชอบมาก ขอบคุณแม่ ช่างเถอะ ก่อนอื่นต้องตั้งหลักในจวนโหให้มั่นคง ของพวกนี้วันไหนก็ต้องเป็นของฉัน หนิงเอ๋อไปกันเถอะ พ่อพาเธอไปเที่ยวรอบๆ มาเถอะ ทำไมรู้สึกว่าเด็กคนนี้
不像是
ไม่เหมือนเด็กอายุ6 หรือ 7 ขวบเลย ซุยๆถึงแม้แต่รอยขี้ริ้วก็ยังสวย เป็นดอกบัวน้อยเลย ได้ยินคนแก่พูดว่า คนที่มีรอยขี้ริ้วสีแดงบนตัว ล้วนเป็นเทพเจ้าที่เกิดใหม่ ถ้าเป็นแบบนี้ ซุยๆต้องเป็นนางฟ้าดอกไม้แน่ๆ โอเค ป้าชิงเหอ ม่อเทพ
公公什么时候回来呀？这
เมื่อไหร่จะกลับมา วันนี้มีการสอนที่สถาบันใหญ่ ทำไมคุณถึงมาช้า ห้ามให้ฮ่องเต้รู้ ข้าพาเด็กคนหนึ่งกลับวัง ข้าลูกชายเล่นสนุกระหว่างทาง ทำให้เสียเวลา ในฐานะที่เป็นลูกหลานของราชวงศ์ ไม่คิดที่จะพัฒนาตนเอง ข้าจะลงโทษให้เจ้าคุกเข่าที่นี่1 วัน คิดทบทวนความผิดของตน ใช่ องค์ชายมีธุระในวันนี้ พรุ่งน
明天就能回来了。
ี้ก็จะกลับมาได้ ตกลง
好吧。
ฮองเฮาต้องการพบท่าน
找知道了，
รู้แล้วข้าจะไปเดี๋ยวนี้
我马上过去。
ซุยซุยที่รักรอสักครู่
乖，稍等一下，
ป้าจะกลับมาในไม่ช้า
姑姑一会儿就回来。
ดาวเหวยมาที่นี่แล้วเหรอ คุณพาฉันไปหาพี่ชายเทพบุตรได้ไหม ดาวเหวยต้องลอดจากที่นี่จริงๆเหรอ
钻过去吗？
ตกลง พี่ชายเทพบุตรอยู่ที่ไหน ไปถามคุณลุงคนนั้นดูสิ ใครกัน กล้าบุกเข้าวัง ลุง คุณจับผมฉันได้ เจ็บจัง เด็กในวังฉันรู้จักหมด ทำไมไม่เคยเห็นคุณมาก่อน มาที่วังทำไม ฉันมาถามทางนะ ชางชิง ฮ่องเต้ เป็นอะไรไป ฉันอยากมาถามทาง ลุงจับฉันขึ้นมาอย่างกระทันหัน ทำให้ฉันตกใจ คุณหมายถึง3คุณต้องการหาฉันเพื่อถามทาง ใช่แล้ว ทำไมฉันต้องหลอกคุณด้วยล่ะ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ยังไม่รีบคุกเข่าลงอีกเหรอ อาจารย์แค่พูด เวลาถามคนต้องไม่กลัวเสียหน้า ก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องคุกเข่าถามนะ ไม่กลัวเสียหน้า คุณหมายถึงไม่อายที่จะถามใช่ไหม ลุงพูดถูกแล้ว อาจารย์เคยพูดไว้ ก็คือไม่อายที่จะถาม ฉันมักจะจำสำนวนผิด เด็กน้อยคนนี้ดูแปลกตาจริงๆ เด็กน้อยมาเถอะ คุณชื่ออะไร ฉันชื่อซุยซุย ซุยซุยที่ปลอดภัย ชื่อดี งั้นคุณช่วยบอกฉันได้ไหม คุณถามทางไปหาคนไหน ฉันต้องการหาพี่ชายเทพบุตร สูงและหล่อมาก
帅帅的，
ใส่เสื้อผ้าสวย บนหัวมีมงกุฎทองที่สวยมาก งั้นคุณช่วยเล่าให้ฟังได้ไหม คุณรู้จักพี่ชายเทพบุตรของคุณได้อย่างไร ฉันตกลงมาจากภูเขาโดยไม่ตั้งใจ ตกลงไปในทะเลสาบ เป็นพี่ชายเทพบุตรที่ช่วยฉันไว้ อาจารย์เขาไปสวรรค์แล้ว ดังนั้นพี่ชายเทพบุตรก็เลยพาฉันมาที่นี่ ฮ่องเต้องค์ชายฉินหวางมาสายในวันนี้ คงจะเพราะช่วยคนเลยช้า ชัดเจนว่าไปทำความดี แต่กลับไม่อธิบายแม้แต่คำเดียวกับข้า ข้าในฐานะพระบิดา จะไม่มีแม้แต่ความจริงสักประโยค ที่ได้ยินเลยหรือ ฮ่องเต้ในวังมีกฎระเบียบมากมาย องค์ชายฉินหวาง คงจะสงสารเด็กคนนี้ที่โดดเดี่ยว เลยไม่กล้าพูดความจริง โบโบ คุณรู้ไหมว่าพี่ชายเทพบุตรอยู่ที่ไหน พี่ชายเทพบุตรของคุณ อยู่ในห้องใหญ่ตรงนั้น รีบไปเถอะ ขอบคุณโบโบ คุณเอาทหารในห้องใหญ่ทั้งหมดออกไป อย่าทำให้เด็กกลัว ใช่ พี่ชายเทพบุตร ในที่สุดก็เจอคุณแล้ว ซุยซุยคุณเข้ามาได้ยังไง ก็เดินเข้ามาแบบนี้แหละ แปลกจังทหารรอบๆหายไปไหนหมด พี่ชายเทพบุตร เป็นไปได้ไหมว่าซุยซุยทำให้คุณโดนลงโทษ ขอโทษนะ ไม่โกรธคุณ อย่าคิดมาก องค์ชายองค์ชาย องค์ชายฮ่องเต้บอกว่าท่านไม่ต้องคุกเข่าลงแล้ว อย่าทำให้พลาดเรียนเช้าพรุ่งนี้ องค์ชายท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหม องค์ชาย ม่อม่อคุณเจ็บไหม
是不是痛呀？
ไม่เป็นไรทนได้ ฉันจะมาช่วยม่อ เสร็จแล้ว ฉันหายแล้ว ซุยซุยนี่คือสิ่งที่คุณทำ ซุยซุยตื่นเถอะ
醒醒，醒醒，穗穗！
ตื่นแล้ว ในที่สุดก็ตื่นแล้ว พี่ชายเทพบุตร ป้าชิงเหอ ทำไมพวกคุณถึงมองมาที่ฉันกัน อย่ากังวลซุยซุยไม่เป็นอะไรหรอก แค่รู้สึกเหนื่อย ซุยซุย ฉันถามคุณ ขาของฉัน คุณรักษามันหายใช่ไหม ใช่แล้ว ความสามารถนี้ อย่าแสดงออกต่อหน้าคนอื่นเป็นอันขาด ฟังให้ชัดนะ อาจารย์ก็เคยบอกซุยซุยเหมือนกัน ไม่สามารถใช้แบบสุ่มสี่สุ่มห้าได้ แต่ซุยซุยไม่อยากให้พี่ชายเทพบุตรเจ็บ โดยรวมแล้วเรื่องนี้ มีแค่พวกเราสองสามคนที่รู้ ห้ามแพร่ออกไป ได้ยินไหม ใช่ ย่า ได้ยินไหมซุยซุย รู้แล้ว พี่ชายเทพบุตรน่ากลัวจัง ฟาบาทเจ็บ วันนี้มีงานเลี้ยงที่บ้านเจิ้นเป่ยโห ต้อนรับลูกสาวกลับบ้าน ฮ่องเต้ให้ท่านไปแสดงตัวแทนเขา ซุยซุยอยากออกจากวังไปเดินเล่นไหม อยาก ไปกันเถอะ ว้าวคนเยอะจัง
好多人
เจิ้นเป่ยโหมีผลงานการรบที่โดดเด่น ขยายอาณาเขตให้กับต้าหยี ได้รับความไว้วางใจจากฮ่องเต้มาก คนมากมายพยายามคิดหาวิธี ต่างก็อยากจะประจบเขา เจิ้นเป่ยโหเก่งจริงๆ ทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติ ข้าชื่อเซอร์ในที่สุดก็ได้ลูกสาวกลับมา วันนี้มีความสุข ทุกคนไม่เมาไม่กลับ ดี ดี อวินลีไปไหนแล้ว ในโอกาสสำคัญแบบนี้ เขาในฐานะพี่ชาย จะขาดไม่ได้อย่างไร
可能忙
อาจจะยุ่งอยู่กับการอ่านหนังสือ
忘了时辰，
ลืมเวลา ข้าจะไปหาเขาเดี๋ยวนี้
我这就去找他。
ไปเชิญคุณหญิงออกมา ครับ ท่านทั้งสองก็มาแล้ว คุณหญิงมาแล้ว ศิษย์พี่หญิง เคยพบกับพ่อแล้ว ศิษย์พี่หญิงมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ท่านรู้จักเธอไหม ใช่แล้ว เธอคือศิษย์พี่หญิงของซุยซุย แปลกจังศิษย์พี่หญิงของซุยซุย ทำไมถึงเป็นลูกสาวของเจิ้นเป่ยโห อาจารย์ไม่ช่วยอะไรเลย ไม่สามารถรักษาเพชรของเธอไว้ได้ อาจารย์ของซุยซุยตายอย่างไม่ชัดเจน เรื่องนี้มีพิรุธ ฉันต้องไปหาน้อยโหเพื่อถามสักหน่อย ซุยซุย รอฉันที่นี่สักครู่ อย่าเดินไปไหนมาไหนนะ ฉันจะกลับมาเดี๋ยวนี้ ได้เลย พี่ชายเทพบุตรไปเถอะ ซุยซุยอย่าเดินไปไหน หนิงเอ๋อ ท่านนี้คือรัฐมนตรีกระทรวงพิธีการ ท่านนี้คืออัครมหาบดี พวกเขานะ ล้วนเป็นเสาหลักของชาติ เคยพบกับลุงและอา ลูกสาวของเจิ้นเป่ยโห จริงๆแล้วน่ารักมาก ลุงให้เธอปากกามาปาก ขอให้เธอเป็นหญิงเก่งในอนาคต
堂堂
อัครมหาบดีที่มีเกียรติจากขุนนางระดับ4
从四品的大臣，居然就送我一支毛笔。
ถึงกับให้ฉันปากกาหมึก หนิงเอ๋อ
抱歉，
ขอโทษนะหนิงเอ๋อฉันดีใจเกินไปหน่อย
灵儿一时太开心了，从小到大还没有人送过灵儿礼物，
ตั้งแต่เด็กจนโต ยังไม่มีใครให้ของขวัญหนิงเอ๋อเลย ชั่วขณะรู้สึกมึนงง
一时有些失神，
ขอให้ลุงเข้าใจด้วยนะ
还请叔叔见谅。
นี่ใช่ศิษย์พี่หญิงหรือเปล่า ท่านโห คุณหนูต้องทนทุกข์อยู่ข้างนอก คุณต้องชดเชยให้ดีๆนะ คาเล ทุกอย่างในบ้านหนิงเอ๋อ
府上的一切东西，
ขอแค่เป็นสิ่งที่คุณชอบ พ่อให้คุณหมดเลย ขอบคุณพ่อ ซุยซุย ไม่ได้ ฉันยากลำบากมาก เป็นลูกสาวของเจิ้นเป่ยโห ไม่ให้เธอมาทำให้เรื่องดีๆของฉันเสีย
叔姐，
ศิษย์พี่หญิงคุณดึงฉันเจ็บมาก
拉得我好痛，
คุณมาที่นี่ทำไม
你来这里干什么？
ศิษย์พี่หญิง
师傅去天上当神仙了，
อาจารย์ไปเป็นเทพบนสวนแล้ว ในวัดไม่มีอะไรเลย
道观里什么都没有啦。
ซุยซุยกลัวอยู่คนเดียว
碎碎一个人害怕。
ดูเหมือนว่ายังไม่รู้เรื่องราวของตัวเอง แบบนี้ก็ดีแล้ว ซุยซุย คุณจะทำแบบนี้ได้ยังไง
怎么擅自离开玄清观？
ออกจากวัดเซียนชิงได้ยังไง ถ้าอาจารย์
如果师傅他老人家从天上回来找不到你怎么办呀？
ท่านกลับมาจากสวรรค์ จะทำยังไงถ้าหาไม่เจอคุณ ดูเหมือนว่าจะใช่
是的，所以你还是快回去吧，
ดังนั้นคุณควรกลับไปเร็วๆ
别让师傅担心了。
อย่าให้ท่านอาจารย์เป็นห่วงเลย แต่ โอ้
是，哎呀，没什么可是的，快走吧。
ไม่มีอะไรที่ต้องพูดว่าแต่ไปเถอะ แต่
师姐，
ศิษย์พี่หญิง
这好像是我的玉佩，
นี่ดูเหมือนจะเป็นหยกของฉัน
你
คุณมองผิดแล้ว
看错了，哪里有什么玉佩？
ที่ไหนมีหยกอะไร
师姐，
ศิษย์พี่หญิงฉันเห็นแล้ว
看见了，快把玉佩还给我。
รีบคืนหยกให้ฉัน ที่นี่คือบ้านของฉัน
是我家，我不陪你，
ฉันไม่ต้อนรับคุณรีบไปให้พ้น
快滚！师傅说过，
อาจารย์เคยพูดไว้
这块玉佩对我很重要，
หยกชิ้นนี้สำคัญกับฉันมาก
一定要保护好的。
ต้องให้ฉันเก็บให้ดี
师姐，
ศิษย์พี่หญิง
你为什么要抢碎碎的玉佩啊？
ทำไมคุณถึงต้องแย่งหยกของซุยซุย ฉันแย่งคุณตรงไหน
我哪里抢你了？这明明是我的玉佩。
นี่มันชัดเจนว่าเป็นหยกของฉัน นี่คือเสียงของซุยซุย ไม่ดี ที่นี่เกิดอะไรขึ้น คุณคือ ฉินหวางจุนเฉียน
军前。
จุนเฉียน จักรพรรดิใหญ่แห่งต้าหยีในอนาคต
的大业
ผู้มีเกียรติสูงสุด
这一世
ถ้าในชาตินี้สามารถให้เขา
能让他拜倒在我的石榴裙下，
หมอบกราบใต้กระโปรงของฉัน
整个大业都是。
ทั้งต้าหยีเป็นของฉัน
秦王殿下，
องค์ชายฉินหวาง
这个疯丫头突然冲过来，想抢我的玉佩。
สาวบ้าคนนี้วิ่งเข้ามาอย่างกระทันหัน ต้องการแย่งหยกของฉันเป็นแบบนี้เหรอ
是这样吗？
ไม่ใช่ หยกของก๋วยก๋วยเป็นของฉัน
我玉佩是我的，师姐拿走了不给我。
ศิษย์พี่หญิงเอาไปไม่คืนให้ฉัน หยกชิ้นนี้อาจจะ
莫非？
秦王殿下，
องค์ชายฉินหวาง
你不要听这个疯丫头胡说，她就是个来历不明的野丫头，
คุณอย่าฟังสาวบ้าคนนี้พูดมั่วเธอเป็นแค่ เด็กสาวป่าที่ไม่ทราบที่มา
混进宴会，
แอบเข้ามาในงานเลี้ยง
肯定是图谋不轨。
แน่นอนว่ามีแผนการไม่ดี
秦王殿下，
องค์ชายฉินหวาง
宁儿好害怕，你要为宁儿做主啊！
หนิงเอ๋อกลัวมาก คุณต้องช่วยหนิงเอ๋อนะ ซุยซุยเธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม พี่ชายเทพบุตรฉันไม่เป็นไรนะ
师兄哥哥，我没事呀。
没事就好。
ถ้าไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ใครกล้ารังแกเธอ
要是谁跟我说。
บอกฉันได้เลย ฉันจะช่วยเธอเอง องค์ชายฉินหวาง คุณนี่มัน
你这是
岁岁是我的妹妹，
ซุยซุยเป็นน้องสาวของฉัน
我相信她不会撒谎。
ฉันเชื่อว่าเธอไม่โกหก อะไรทำให้โชคของเธอดีขนาดนี้
不但没死，
ไม่เพียงแต่ไม่ตาย
还跟秦王攀上了关系。
ยังได้มีความสัมพันธ์กับองค์ชายฉินหวาง
把岁岁的玉佩还回来，
คืนของซุยซุยกลับมา ไม่อย่างนั้นอย่าโกรธที่ฉันไม่สุภาพ
别怪我客气。
秦王殿下，
องค์ชายฉินหวาง นี่คือของฉัน
这是我的玉佩。
把玉佩还回来，
คืนกลับมา
不要让我再说第三次。
อย่าให้ฉันต้องพูดเป็นครั้งที่สาม เกี่ยวข้องกับ
玉佩关系到镇北王嫡女的身
สถานะของบุตรสาวคนโตของเจิ้นเป่ยโห
就算是死，
ถึงแม้ว่าจะตาย
也不能够
ก็ไม่สามารถให้ไปได้ แต่ฝ่ายตรงข้ามคือองค์ชายฉินหวาง
但对方可是秦，说是不交不用，
หากไม่ส่งมอบจะทำให้เขาโกรธ
也不好收场。
ก็จะไม่จบลงดี
没办法，
ไม่มีทางเลือกแล้ว
谢谢水仙哥哥。
ขอบคุณพี่ชายเทพบุตร ของซุยซุย คุณทำอะไร ท่านโห องค์ชายฉินหวางและคุณหนู ดูเหมือนว่ากำลังทะเลาะกัน อะไร คุณตั้งใจทำใช่ไหม องค์ชายฉินหวาง ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉินหวาง คุณทำอะไรอยู่ พ่อคุณต้องช่วยฉันด้วย
做主啊！
หนิงเอ๋อคุณเป็นอะไรไป
这疯丫头抢了我的玉佩，
สาวบ้าๆคนนี้แย่งของฉันไป
我不给她就抢。
ถ้าฉันไม่ให้เธอก็แย่งไป
你要是过不去不要紧，
หนิงเอ๋อถูกกลั่นแกล้งไม่เป็นไร แต่เป็นเพียงสิ่งที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้
可是给我的玉佩碎了。
ของฉันแตก กล้าขโมยของฉันเซินไหชิง ของของลูกสาว นี้เป็นของซุยซุย พูดไม่เข้าท่า นี่ชัดเจนว่าเป็นของหนิงเอ๋อ ฉันตามหาหล่อนมานานถึง5 ปี จะผิดพลาดได้อย่างไร
太好了，这么一来，
ดีมาก แบบนี้ไม่มีใครสามารถเป็นพยานได้ ไม่มีใครสามารถทำให้สั่นคลอนได้
我侯府亲情的
ตำแหน่งของลูกสาวตระกูลโหของฉัน คนมา เอาสาวบ้าๆที่มาจากที่ไม่รู้จักคนนี้ ไล่เธอออกไป หยุดเถอะ ซุยซุยเป็นน้องสาวของฉัน ห้ามทำอะไรโดยพลการ ทำไมฉันถึงไม่เคยได้ยินมาก่อน ฮ่องเต้ยังมีเจ้าหญิงคนนี้อยู่ด้วย
这么一位公主。
ตอนนี้ถ้าบอกว่าซุยซุยเจ้าหญิง จะต้องถูกคนรังแกแน่นอน หรือว่าครอบครัวของฮ่องเต้ต้องรายงานให้เจิ้นเป่ยโหทราบด้วยหรือ นั่นแน่นอนว่าไม่ใช่ แต่เซินมีคำพูดไว้ก่อน
言在先，
หนิงเอ๋อคือเลือดเนื้อของฉัน ใครที่ไม่ถูกกับหนิงเอ๋อ ก็เท่ากับไม่ถูกกับบ้านเจิ้นเป่ยโหของฉัน เรื่องวันนี้ เจ้าต้องรายงานฮ่องเต้อย่างตรงไปตรงมา เจ้าขึ้นไปอยู่กับฉินหวางแล้วจะเป็นอย่างไร
朕
เจิ้นเป่ยโหยืนยันว่าฉันคือบุตรสาวของเขา เจ้าจะทำอะไรได้ล่ะ
你又能说？
หนิงเอ๋อเราไปกันเถอะ ช่างเถอะ ถ้ามันแตกก็แตกไป เดี๋ยวฉันจะซื้ออันใหม่ให้เจ้าทีหลัง แต่นี่คืออาจารย์และพ่อแม่ ทิ้งไว้ให้ฉันเป็นสิ่งเดียว ซุยซุยรู้สึกเศร้ามากในใจ เจ้ารู้จักไหม เจ้าสบายใจได้ รอทีหลัง จะต้องให้ความยุติธรรมกับเจ้ากลับมา เรากลับไปที่วังกันก่อน ดี ไปกันเถอะ เดี๋ยวก่อน เป็นอะไรไป
刚才
เด็กหญิงเมื่อกี้ หน้าตาเหมือนน้องสาวตอนเด็กๆเลย อย่าพูดมั่วรีบไปเถอะ
别瞎说，别让你
อย่าให้พ่อกับน้องสาวรอนาน แปลกจัง
算这家人懂事，
ถือว่าครอบครัวนี้เข้าใจ
还知道送礼物。
ยังรู้จักส่งของขวัญมาเอาใจฉัน เธอกำลังทำอะไรอยู่ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ฉันตั้งใจส่งของขวัญให้เธอ แต่เธอกลับทำหล่นแตกหนิงเอ๋อ แม่ หนิงเอ๋อไม่ได้ตั้งใจ
故意的，
หนิงเอ๋อแค่ตัวเล็ก
力气小，没拿
ไม่ได้จับให้มั่น เธอพูดมั่ว ฉันเห็นว่าเธอไม่ชอบฉัน ของขวัญที่ให้ไม่ดีพอ ทำหล่นแตกเอง ฉันอยู่ข้างนอก ไม่เคยได้รับของขวัญ จะไปไม่ชอบได้ยังไง ของขวัญที่พี่ชายให้ไม่ดีเหรอ พอแล้ว พ่อแม่ อย่าให้เธอหลอกพวกเธอ น้องสาวของเธอลำบากข้างนอก ร่างกายอ่อนแอ เธอยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับเธอ ไปคุกเข่าที่ลานหน้าบ้าน คิดทบทวนให้ดี พ่อ อย่าทำให้ฉันต้องพูดซ้ำ เด็กน้อยที่ยังไม่รู้จักโลก มาท้าทายฉัน ช่างไม่รู้จักประมาณตัว เจ้าลูกกบฏ ฉันให้เธอไปแสดงความยินดีกับเจิ้นเป่ยโห คุณกลับไปทำให้ลูกสาวของเขาลำบาก มันเป็นเรื่องอะไรกัน คุณรู้ไหม คุณทำเรื่องใหญ่ขนาดไหน ลูกชายรู้ว่าตนผิด คุณต้องไปที่หน้าวังเดี๋ยวนี้ โทษให้คุกเข่าถึง3 วัน ใช่ พี่ชายเทพบุตร ซุยซุยคุณมาทำอะไรที่นี่ นี่ไม่ใช่เรื่องของคุณ กลับไปเร็วๆ พี่ชายเทพบุตรทำเพื่อฉัน ถึงได้ถูกลงโทษจากโบโบ อาจารย์เคยสอนซุยซุย การเป็นคนต้องมีความรับผิดชอบ ซุยซุยต้องถูกลงโทษร่วมกับพี่ชายเทพบุตร คุณ อาจารย์เคยสอนซุยซุย การเป็นคนต้องมีความรับผิดชอบ ซุยซุยต้องถูกลงโทษร่วมกับพี่ชายเทพบุตร พี่ชายเทพบุตรคุณเหงื่อออกแล้ว
你流汗了，
ฉันจะเช็ดให้คุณ นั่นดูเหมือนองค์ชายฉินหวาง ได้ยินมาว่าฮ่องเต้ลงโทษเพราะเรื่องงานเลี้ยงมุก ลงโทษองค์ชายฉินหวาง แล้วเด็กสาวข้างๆองค์ชายฉินหวางคือใคร นั่นดูเหมือนจะเป็นน้องสาวขององค์ชายฉินหวาง แค่ไม่รู้ว่าในวังจะมีเพิ่มขึ้นเมื่อไหร่ เจ้าหญิงตัวน้อยคนนี้ ฮ่องเต้ลงโทษเพียงแค่องค์ชายฉินหวาง เจ้าหญิงน้อยคนนี้มีความรักและความกตัญญู อยู่เคียงข้างพี่ชายร่วมทุกข์
侯爷，
พ่อ หนิงเอ๋อ พี่ชายของเธอนิงมา1 วันแล้ว เธอไม่คิดว่าควรจะใจเย็นลงบ้างเหรอ พ่อ หนิงเอ๋อแน่นอนว่าห่วงพี่ชาย มองเห็นพี่ชายต้องทนทุกข์ ในใจของฉันก็รู้สึกไม่ดีเช่นกัน หนิงเอ๋อแค่กังวล หลังจากเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ คนข้างนอกพูดว่า พี่น้องในบ้านเจิ้นเป่ยโหไม่สนิทสนม ความสัมพันธ์ในครอบครัวอ่อนแอ ก็พูดถูก งั้นก็ให้เขานิ่งต่อไป คุกเข่าจนรู้ว่าผิด เซินอวิลีอาเซินอวิลี นี่คือผลลัพธ์ของการขัดแย้งกับฉัน ซุยซุย ซุยซุยตื่นเถอะ ซุยซุย รีบไปเรียกหมอหลวง ซุยซุย ซุยซุยไม่เป็นไร ซุยซุยต้องอยู่กับพี่ชายเทพบุตร เด็กโง่ทำไมถึงดื้อแบบนี้ นี่มันเกิดอะไรขึ้น พระบิดาข้าพร้อมที่จะนิ่งต่อไป แต่ซุยซุยยังเด็ก ร่างกายทนไม่ไหว ไม่เอา ซุยซุยต้องอยู่กับพี่ชาย พระบิดาขอร้องท่าน